เคยสงสัยไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนที่ควรจะปกป้องเรา กลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายเราซะเอง เรื่องราวนี้คือคำตอบของคำถามนั้นเลยครับ แล้วที่น่าทึ่งก็คือความจริงทั้งหมดเนี่ยถูกเปิดโปงได้ด้วยกล้องวงจรปิดแค่ตัวเดียวเท่านั้น ใช่เลยครับ วลีนี้มันสรุปเรื่องราวทั้งหมดได้ดีที่สุดเลย มันคือเหตุการณ์ที่เปลี่ยนช่วงบ่ายธรรมดาธรรมดาของครอบครัวหนึ่ง ให้กลายเป็นฝันร้ายที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม และนี่คือสถานที่เกิดเหตุครับ บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดบึงกาฬ ดูภายนอกก็เป็นบ้านที่ดูสงบสุขธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า ที่นี่แหละกำลังจะกลายเป็นฉากของอาชญากรรม ที่เปลี่ยนชีวิตคนในบ้านไปตลอดกาล เอาละครับ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่า ทุกอย่างมันเริ่มต้นในวันที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษเลย แต่แล้ววันธรรมดาธรรมดาวันนั้น ก็กำลังจะถูกทำลายลงอย่างไม่มีชิ้นดี บ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ จู่ๆก็มีชาย ห้า คนมาที่หน้าบ้าน พวกเขาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ แล้วก็ขอเข้าตรวจค้นบ้าน เจ้าของบ้านก็มั่นใจสิครับว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด ก็เลยอนุญาตให้พวกเขาเข้ามา โดยที่ไม่รู้เลยว่ากำลังเดินเข้าสู่กับดักที่ถูกวางไว้เรียบร้อยแล้ว ในตอนแรกเนี่ยการตรวจค้นก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามขั้นตอนปกตินะครับ แต่ในขณะที่เจ้าของบ้านกำลังให้ความร่วมมืออยู่นั้น ในมุมที่ลับสายตา แผนการร้ายบางอย่างกำลังจะถูกทำให้สำเร็จ คือแผนของพวกเขาเนี่ยรัดกุมมากครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งทำหน้าที่ดึงความสนใจของเจ้าของบ้าน ชวนคุยพาเดินดูรอบๆไปเรื่อยเปื่อย อีกคนหนึ่งก็อาศัยจังหวะนั้น ลงมือทันที และนี่แหละครับ คือภาพที่กล้องวงจรปิดจับไว้ได้ทุกอย่าง มันเป็นจังหวะที่เร็วและแนบเนียนมาก จะเห็นเลยว่าเจ้าหน้าที่คนหนึ่งหยิบธนบัตรที่เตรียมมา สอดเข้าไปในกระเป๋าสะพายของเจ้าของบ้าน แล้วแค่ไม่กี่วินาทีต่อมา ละครฉากนี้ก็จบลงครับ เจ้าหน้าที่ตะโกนลั่นเลยว่า นี่มันเงินยาเสพติด เราทำเครื่องหมายไว้แล้ว คุณโดนข้อหาหนักแน่ โอ้โห เจ้าของบ้านนี่ช็อกไปเลยนะครับ พยายามปฏิเสธสุดชีวิต แต่ตอนนั้นไม่มีใครฟังหรอกครับคำพูดของเธอมันไม่มีความหมายอีกต่อไป แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นแหละครับ โลกทั้งใบของเธอก็พลิกกลับตาลปัตร เธอถูกพาตัวจากบ้านของตัวเอง ไปยังสถานีตำรวจ แล้วพอไปถึงที่นั่น ความกดดัน การข่มขู่ มันมีแต่จะหนักขึ้นเรื่อยๆ ลองนึกภาพตามกันดูสักครู่นะครับว่า ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ถูกกล่าวหาติดกับดัก จะมีทางเลือกอะไรเหลืออยู่บ้าง ความรู้สึกมันคงจะมืดแปดด้านไปหมดเลยนะครับ และแล้วอิสรภาพของเธอก็ถูกตีราคาออกมาเป็นตัวเลขครับ หกหมื่น บาทถ้วน ข้อเสนอที่ยื่นให้มันง่ายและโหดร้ายมากครับ จ่ายมา หกหมื่น แล้วคุณจะได้กลับบ้าน เราจะทำเหมือนว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ต้องย้ำนะคะว่านี่ไม่ใช่ค่าปรับตามกฎหมาย แต่มันคือการขู่กรรโชกทรัพย์กันซึ่งซึ่งหน้าเลย เธอก็เลยต้องโทรหาลูกชายด้วยความสิ้นหวังครับ เสียงสั่นไปหมดตอนที่ขอเงินก้อนนั้น และที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ การส่งมอบเงินเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในโรงพักนะครับ แต่เป็นการนัดส่งกันข้างนอก ซึ่งเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่มันตะโกนออกมาดัง ๆ เลยว่า เรื่องทั้งหมดนี้มันผิดกฎหมายขนาดไหน แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ ยังไม่จบ เมื่อกลับถึงบ้าน ความเคลือบแคลงสงสัย ได้นำพวกเขาไปสู่การค้นพบที่จะพลิกสถานการณ์ทั้งหมดจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือพอกลับมาถึงบ้านในที่ที่รู้สึกปลอดภัยแล้วเนี่ย ความกลัวมันก็ค่อยๆหายไป แล้วความสงสัยก็เข้ามาแทน มันมีบางอย่างที่ไม่สมเหตุสมผล ครอบครัวก็เลยมีลางสังหรณ์แปลกๆ แล้วก็ตัดสินใจเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดของตัวเอง และสิ่งที่พวกเขาเห็น โอ้โห มันชัดเจนจนเถียงไม่ออกเลยครับ คลิปวิดีโอนี้ได้เปลี่ยนสถานะของเหยื่อทันที จากผู้ถูกกล่าวหากลายเป็นผู้กล่าวหา ตอนนี้พวกเขามีหลักฐานชิ้นโบแดงอยู่ในมือแล้วครับ ที่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอ และความผิดของเจ้าหน้าที่ พอมีหลักฐานอยู่ในมือแล้ว ทุกอย่างก็พลิกกลับอย่างรวดเร็วเลยครับ ความยุติธรรม แม้อาจจะมาช้าไปบ้าง แต่ในที่สุดมันก็เริ่มทำงาน ทันทีที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ ท่านไม่ลังเลเลยครับ มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยอย่างร้ายแรงในทันที และผลลัพธ์สำหรับเจ้าหน้าที่ทั้ง ห้า นายก็คือ เด็ดขาดและรุนแรงมากครับ ทั้งหมดถูกสั่งให้ออกจากราชการทันที มีทั้งร้อยตำรวจเอกหนึ่งนาย ดาบตำรวจสองนายสิบตำรวจโทหนึ่งนาย แล้วก็สิบตำรวจตรีอีกหนึ่งนาย ไปหมดทั้งชุดเลยครับ แต่การโดนไล่ออกเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ พวกเขายังต้องเจอกับข้อหาอาญาหนักๆ อีกสองกระทง ข้อหาแรกคือ ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ หรือพูดง่ายๆก็คือใช้อำนาจในทางที่ผิด โทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี แต่ข้อหาที่ สอง นี่หนักกว่าอีกครับ คือกรรโชกทรัพย์ หรือข่มขู่รีดไถเงิน ซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีไปจนถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว คดีนี้จบลงได้ด้วยดี เพราะมีหลักฐานที่มันชัดเจนมากๆ แต่มันก็ทิ้งคำถามที่น่ากังวลไว้เหมือนกันนะคะว่า จะมีอีกกี่คดีแบบนี้ที่เกิดขึ้น โดยที่ไม่มีกล้องบันทึกภาพไว้ และจะมีความอยุติธรรมอีกมากแค่ไหน ที่ยังคงซ่อนอยู่ในเงามืดโดยที่เราไม่เคยรู้เลย